วันนี้เราอยู่ที่อู่ช่างต้นกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนท่อยาง ที่มันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ พวกท่อน้ำต่างๆอะไรพวกเนี้ย ท่อน้ำบนท่อน้ำล่างอะไรพวกเนี้ยครับ ที่ว่ามันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ อันนี้คือของเก่า ครับผม ก็เปลี่ยนให้มันใหม่ให้มันดีกว่า เราจะเปลี่ยน ใส่ยากนิดนึง <laughs> ครับผม แล้วก็มีช่วงล่างด้วยครับผมตามอายุการใช้งานก็คันนี้ใช้งานมาประมาณ
200,000
250,000 กิโลเมตรครับผมก็เซ็ตช่วงล่างทั้งหมดเลย ก็จะเป็นพวกโช้คอะไรพวกนี้ครับ ครับผม ก็โช้คดุมล้อ อะไรพวกนี้ครับผมลูกหมากกันโคลงครับผม
อันนี้เป็นเทียน่า
Teana J31 ครับ เครื่อง BQ23 ครับผมรถก็ประมาณ ปี 2006 2006 2007 เนี่ยครับ ก็ชอบซ่อมบำรุง <laughs> ครับผม